กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาวันนี้มาแนะนำเกม ล่าหัวฉลามครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ไม่ได้เล่นกันมาพักใหญ่ๆเลยครับท่าน เกมไม่วิ่งครับผมขออนุญาตรีเกมสักหนึ่งทีครับผมมา เพื่อเป็นการเสียนาฬิกาผมขออนุญาตเริ่มด้วยเบ็ดอารา30 บาทกันไปยาวๆหนาๆหนักๆครับผมไม่เข้าเราค่อยว่ากันใหม่ครับผม จัดกันไปครับท่านมา ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนอะเนาะจังหวะนี้เข้าเลยว่าล่ะ เข้าเลยก็ดีไปอย่างนะ อยากจะให้ผมแนะนำเกมไหนนะครับผมก็สามารถขอเข้ามาได้เด้อ ไม่เข้าครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผมมาเล่นเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะจ๊ะ จังหวะนี้ ที่ไม่เข้าเนาะ ยาวไปเรื่อยๆกันก่อนนะผมมา แล้วก็สำหรับใครนะผมที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนนะผมก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะจังหวะนี้ยาวไปอีกสักเล็กน้อยได้เปล่าจ๊ะไม่เข้า เอาอีกหน่อยหนึ่งไหม เอาอีกหน่อยหนึ่งไหม แล้วปีว่าจะได้ละครับท่านจังหวะนี้โอ้โหนึกว่าจะคูณกันหน่อย เอ้ย ไปกันยากอยู่นะทำเป็นเล่นไป ไปกันยาวๆไปกันยาวๆ ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนเนาะก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เลยเด้อ เอาหน่อยเว้ยแล้วจังหวะนี้เข้าไหม เข้าไหม เพิ่งกินข้าวอิ่มมาผมว่า จะเข้าหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเลยละจ้าจังหวะนี้เข้ามาหน่อยหนึ่งสวยงามพระราม 8ได้อยู่ได้อยู่ มาอีกหน่อยหนึ่ง จังหวะนี้คูณยาวๆกันไปสิจ้าโอ้โหคูณ18แล้วยังไงบวกโบนัส10 บาทอีกโอ้โห500ว่ะ เช็ดเป็ดเป็ดเป้จังหวะนี้เอาเรื่องการอยู่นะจ๊ะทำเป็นเล่นไปเนาะ เอาวะเอาวะ เอ้ยของแต่ฮะ ไปกันอีกหน่อยครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆละครับท่าน ยังไงกันต่อโอ้โห300อุ้ยน้อยเกินน้อยเกิน น้อยเกินจังหวะนี้มันน้อยเกิน ขอหน่อยเว้ยขอหนักๆขอเน้นๆหน่อยเว้ยเฮ้ย30หมุนแรกเงียบกริบเลยวะ ยังไงอะจ๊ะ ขอยาผมมันรู้สึกว่ามันโซโร่ยังไงไม่รู้อะเนาะ ซัดซัดซัดกันมาอีกสักหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้รู้เรื่องเอาอีกหน่อยนึง มีมาต่อไหม หมดว่ะ ขออนุญาตผมเพิ่ม step ขึ้นไปอีกสักเล็กน้อยครับผม bet ละ60 บาทยาวกันไปต่อผมอีก10หมุนยาวๆเนาะเอาวะ เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วจังหวะนี้ เช้านี้หน่อยนึง ยาวนี้หน่อยนึงเอาวะ จะได้ สำหรับใครนะผมที่หาเรื่องโปรโมชั่นกันอยู่เนาะทางเราก็ มีนะครับผมเห็นผ่านๆอยู่ว่าผมไม่แนะนำเนาะ ไปกันต่อผมยาวๆหนาๆหนักๆเน้นๆกันไปครับท่าน ไม่เข้าให้เลยวะขออนุญาตนะผมเพิ่ม step กันไปอีกสักเล็กน้อยครับผม30หมุนไปกันต่อยาวๆครับผม ไม่เข้าเราค่อยว่ากันอีกสักหนึ่งที เอ้ยตังจะหมดว่ะ ทำเป็นเล่นไป ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อโอ้โห ไหลหน่อยสิ ไหลหน่อยสิโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ ได้ไงวะ ยังไง ยังไงล่ะจ๋าจังหวะนี้เฮ้ยทำเป็นเล่นไปครับผมเข้า เอาเรื่องกันอยู่ เอาเรื่องกันอยู่ ยังไงกันต่อนี่ มีมาต่อไหมล่ะนี่ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าโอ้โห เช็ดเป็ดเฟสเฟ่ครับผมจังหวะนี้เข้ายากเข้าเย็นซาเหลือเกิน จะได้ผมปล่อยไหลกันไปต่อยาวๆเนาะ เข้าเปล่านะ เข้ายากว่ะ เข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกิน ยังไง เฮ้ยไม่เข้าจริงอะเนี่ย เกินไปเปล่าวะ เช็ดโครกเช็ดโครก และนี่แหละจังหวะนี้แหละ ขออีกหน่อย เอ้ยฟรีไม่เข้าเลยนะเว้ย เกินไปเปล่าวะ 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 ยังไงผมไหลกันไปต่ออีกสักเล็กน้อยเอาอะไรจังหวะนี้คูณ มีต่อไหม มีกันต่อไหมโอ้โหจังหวะนี้500เอาได้อยู่ได้อยู่ ไปกันอีก เรื่อยๆครับผมดุมบัมซัมเบ้ เฮ้ย ขยับเลยแล้วกันนะผมเป็นเบสละ80 บาทอีกสัก10หมุนพอครับผม จังหวะนี้ไม่เข้าเราค่อยว่ากันใหม่เลยครับผมพอเลย พอเลยไม่เข้าก็พอครับผม มีทางเดียวที่จะรู้ได้มีทางเดียวที่จะรู้ได้เอาแล้วจังหวะนี้คูณ30 30เอาว่ะ เอาว่ะบึมบัมซัมเบ้ครับผมจังหวะนี้ 5,000 มาได้เยี่ยงไรละจ๊ะ เฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า เอาว่ะเข้าแล้วว่ะ เอ้ยบึมบัมซัมเบ้ครับผมจังหวะนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปเลยจ้าเอาว่ะ ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่นะ เอ้ย บึมบัมบึมบัม ซัมเบ้ครับผมเขายากเข้าเย็นเนาะ เข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกิน เข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกินและ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับผมจังหวะนี้ 5,000 กำไรนิดเดียวเองครับผมดีกว่าไม่มีกำไรครับผมมาสำหรับวันนี้ผมแม่ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนแล้วผมคราวดีคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า